สวัสดีครับ มาอยู่กับ MGGS นะครับ MGGS ก็เป็น เอส ยู วี เอส ยู วี ทรง ทรง ทรงลุยๆ นะครับ ลุยๆ ป้อมๆ เท่ๆ ผมก็ ผมว่าก็ดูดีนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปจะเป็นยังไง ตัวท็อปจะเป็นยังไง ตัวท็อปก็ฝาท้ายก็จะเปิดไฟฟ้า หลังคาก็จะ SUNROOF นะครับ เปิดไฟฟ้าเบาะหนังหลังคา SUNROOF นะฮะ เดี๋ยวจะเดินไปเปิดให้ดู นะครับ คันนี้เดิมมาก น็อตไม่ขยับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เม็ดอาร์คคมๆ เม็ดอาร์คหลังก่อนเลย เดี๋ยวค่อยไปหน้า หน้านี่น็อตไม่ขยับเลย คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งจุดห้า ที เอ็กซ์ นะฮะ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า เราขายไม่แพง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เห็นเขาลงราคาเท่านั้นกัน เราก็ขายเท่านั้นนะครับ ล้อแม็ก ล้อแม็กอย่างดี สองสองห้า หก ห้าสิบ สิบแปด นะครับ แต่ถ้าเป็น ห้าห้า นี่จะนิ่มมาก นะครับ เบาะหนัง ไมล์หนึ่งแสนนะครับ เบาะหนังหลังคา SUNROOF เบาะไฟฟ้าก็คือตัว ที เอ็กซ์ ตัวท็อปสุด กุญแจ keyless นะฮะ กดถ้ารีโมทอยู่ข้างนอกกดปุ๊บล็อกเลย เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าคู่ เบาะไฟฟ้าเฉพาะตัวหน้านะครับ เบาะมีขาดนิดนึง เดี๋ยวเราจะ เก็บงานให้นะครับ เราก็เก็บงานให้ เบาะไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าครับ กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก พวงมาลัย multifunction paddle shift หลังคา สลูป นะครับ เปิดปิดไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้า หลังคา SUNROOF เปิดปิดไฟฟ้านะครับ เปิดปิดไฟฟ้า หลังคา SUNROOF ออปชั่นเต็มนะครับ ออปชั่นเต็ม กล้องถอยมีหมด ไมล์หนึ่งแสนสองพันโล นะครับ กล้องทงกล้องถอยมีหมด กล้องถอยมีหมดนะฮะ กล้องถอยมีหมด กล้องถอยมีหมด เบรก เบรกมือไฟฟ้าแล้ว เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ Airbag เอ บี เอส Airbag นี่อย่าให้ดูเลยครับว่ามีกี่ กี่ลูก นะฮะ Airbag คู่หน้า Airbag คู่หน้า Airbag เบาะ อ่า Airbag เบาะ Airbag น่าจะหลายครับมากกว่าสี่ หน้าสี่ Airbag น่าจะมากกว่าสี่ อ่า ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คศสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด ฝาท้ายไฟฟ้า หลังคา SUNROOF เบาะไฟฟ้า พวงมาลัย paddle shift multifunction ดูฝาโปร่งหน้ากัน ฝาโปร่งหน้าเก่าเดิมน็อตไม่ขยับนะฮะ น็อตไม่เคยถอดทำสีนะครับ อันนี้ผม การันตีได้เลยว่า น็อตไม่ขยับของจริงเครื่องนิ่ม รถไม่เคยชน นะครับ เครื่องนิ่งมากเครื่องเงียบมากเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ตัดหมอก daylight มีหมด ตัดหมอก daylight มีหมดโอ้โหออปชั่นทุ่มๆ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มปี สองพันสิบเจ็ดคศสิบเจ็ดสีขาวเดิม เต็มเต็มคันนี้เจี๊ยบคันนี้เจี๊ยบมาก <coughs> สวยมากคันนี้สวยมากจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะระวังมิจฉาชีพด้วย พยายามดูว่า location แบบนี้รูปภาพแบบนี้เขาขายกันเท่าไหร่ถ้าผมขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าคนอื่นขาย สองแสนห้าหมื่น แต่รูปเดียวกัน นะฮะแนะนำว่า ระวังมิจฉาชีพนะครับ แล้วก็ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube TikTok Facebook นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไม่แพงนะครับก็ผ่อนตกเดือนละ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตกเดือนละหกปีก็เดือนละ หกพัน หกพัน บาทหกปี ถ้าเจ็ดปีก็ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย บาทก็ไม่แพงนะเจ็ดปีถ้าหกปีก็ หกพัน บาทนะครับ ผมชอบจริงๆเลยออปชั่นเต็มเพิ่งรู้เมื่อสักพักนี้เองว่าฝาท้ายไฟฟ้าด้วย ฝาท้ายปิดเปิดไฟฟ้านี่ก็ สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว ฝาท้ายปิดเปิดไฟฟ้านี่ก็สุดยอดแล้ว สุดยอด เปิดไฟฟ้า นะฮะ ก็สุดยอดแล้ว ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ